กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่าเขียวขจีอันแสนสุข มีหมีน้อยตัวหนึ่งชื่อว่าน้องหมีพู น้องหมีพูมีขนปุกปุยสีน้ำตาลอ่อน ดวงตากลมโตเป็นประกาย และที่สำคัญที่สุดคือ หัวใจที่แสนจะใจดี น้องหมีพูมีเพื่อนๆเยอะแยะเลย ทั้งกระต่ายน้อยขนฟู กระรอกน้อยแสนซน และนกน้อยร้องเพลงไพเราะ วันหนึ่ง ขณะที่น้องหมีพูกำลังเดินเล่นอยู่ในป่า ก็ได้เจอกับครอบครัวกระต่ายป่าที่เพิ่งย้ายมาใหม่ เจ้ากระต่ายน้อยตัวหนึ่งกำลังนั่งซึมอยู่ริมลำธาร น้องหมีพูเดินเข้าไปทักทายอย่างอ่อนโยน สวัสดีจ้า เจ้ากระต่ายน้อย มีอะไรไม่สบายใจหรือเปล่า เจ้ากระต่ายน้อยเงยหน้าขึ้นมามอง แล้วตอบเสียงเบา หนูกลัวจังเลย หนูไม่รู้จักใครที่นี่เลย น้องหมีพูจึงชวนเจ้ากระต่ายน้อยไปเที่ยวรอบๆป่า และได้แนะนำให้รู้จักกับเพื่อนๆของเขา น้องหมีพูเป็นคนใจดีมากๆเลย เขาคอยช่วยเหลือเพื่อนๆเสมอ เมื่อกระรอกน้อยทำลูกโอตกจากต้นไม้ น้องหมีพูก็รีบวิ่งไปเก็บมาให้ เมื่อนกน้อยหาที่เกาะไม่ได้ น้องหมีพูก็อาสาให้เกาะบนหลังที่อบอุ่นของเขา ทุกครั้งที่เพื่อนๆมีปัญหา น้องหมีพูก็จะยิ้มให้ แล้วบอกว่าไม่ต้องกลัวนะ มาเป็นเพื่อนกันเถอะ การผจญภัยเล็กๆนี้ทำให้น้องหมีพูได้เรียนรู้อะไรหลายอย่าง เขาพบว่าการเป็นมิตรกับทุกคนเป็นเรื่องที่วิเศษมากๆ การแบ่งปันรอยยิ้มและน้ำใจทำให้โลกใบนี้สดใสยิ่งขึ้น เจ้ากระต่ายน้อยก็ค่อยๆคลายความกลัวลง เขากล้าที่จะพูดคุย เล่นกับเพื่อนใหม่ๆ และรู้สึกมีความสุขที่ได้อยู่ในป่าแห่งนี้ ในที่สุด ป่าเขียวขจีก็เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความสุข น้องหมีพูได้สอนให้ทุกคนรู้ว่า ไม่ว่าเราจะแตกต่างกันอย่างไร เราก็สามารถเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้ แค่มีหัวใจที่เปิดกว้าง พร้อมที่จะแบ่งปันความรักและความเข้าใจ ทุกๆวันในป่าจึงเต็มไปด้วยความอบอุ่น และทุกคนก็อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขตลอดไป